แกะกันนะครับ
อืม ค่อยๆเออตัดดี ฮึบ อุ้ย ระวังตัดมือตัวเองนะลูก ตัดฟากนี้ด้วยดิเรื่องแกะเออ ต้องตัดอีกหน่อยดิ เฮ้ยเดี๋ยวพัง ยุ ตัดให้มันเปิดกว้างไปเลยอะลูก หนูไม่ตัดนะ
ตัด คือตัวเนี้ย
เออให้มันเปิดกว้างเลย นั่นแหละ โอ้ย ค่อยๆจับออกมาเดี๋ยวพัง เออ
หนึ่งนะ
เออวางดีๆวางดีๆมีสีแดงเปล่า
นี่
ค่อยๆค่อยๆเออวางวางโอเค เออวางดีๆเอออึ๊บ
แย่เรื่องนี้แบบ
เฮ้ยสวยนี่ มีสติกเกอร์เปล่ามันต้องมีสติกเกอร์ด้วยนะ
นี่
โอเคมีอะไรอีกปะ
มีเยอะเลย
โอ้ย โอเค นี่ดอกเล็กครับทุกคน อืม
อีกแล้ว
อืม
สติ๊กเกอร์
อืม แป๊บหนึ่งโย
อย่าออกมาน่ะ
อืม
ถ่ายคลิปอยู่
<laughs> หมดแล้วใช่ไหมมันต้องมีแบบมีไฟอีกอันไม่มีเหรอ
นี่เยอะเลย
โอ้ยังมีอีกเหรอโอ้โหรังเขาเยอะแน่วะ นี่ไงเอออันนี้มีไฟลูก
มันจะแบบไฟ
ใช่มีไฟอ่า มีช่อใหญ่อีกหน่อยไหม
มีมีอีกเยอะเลย
โอ้โหเออโอเค
มีอีก
มีอีกเหรอ
ดอกนี้
โอ้หมดแล้วไง
แล้วก็มีอะไรไม่รู้
ใบเสร็จโอเค ครบแล้วค่ะทุกคนจบ
สนใจเลือกซื้อได้เลยครับ วันนี้นะครับเราจะมาโปรโมทร้านเรานะครับ สนใจ
ตะกี้นี่คนเดิมอ่ะ
นี่นะครับ
มึงอย่าถ่ายรถสิ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ถ่ายคนร้อน
อันนี้สามบาทนะครับ สองอันห้าห้าบาทนะครับ
หรือมันขับมาแกล้งวะ
อันนี้สิบบาทนะอันนี้อันนี้ห้าบาทนะครับ ห้าบาท อันนี้ก็สามบาทเหมือนกันนะครับ อันนี้สิบบาทนะครับ อันนี้สี่เก้านะครับสี่เก้า
อันที่ห้าสิบนะคะ
อันนี้
ให้ทายอันไหนร้อยบาททุกคน
อันนี้เออ
ดูออกแล้วเอ้ยดูออกมาก
โยหยุดพูดก่อน อันนี้นะครับเป็น บาทนะครับอันนี้ก็ ทำไม่ได้นะครับ อันนี้ หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับประมาณนี้นะครับ